ช่อง ตรงนี้ ด้านคนนั่งนะครับหน้าคอนโซลนะครับเห็นไหมครับ ด้านคนขับ มีไว้ทำอะไร นะครับหลายคนยังไม่รู้ มาดูไล่ฝ้าในรถ revo กันบ้างหรือรถรุ่นไหนที่เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับคันนี้เป็น Toyota Revo 4 ประตูจะมีปุ่มไล่ฝ้านี้ด้วย นะครับการใช้งานเห็นไหมเอ่ยมันจะมีตรงนี้ อ่ะ ดูจะชัดนะชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวครูตั๋งซูมให้อ่ะเห็นไหม นี่ไล่ฝ้านะครับลมลงเท้าไล่ฝ้าข้างหน้า อ่ะตัวนี้เป็นไล่ฝ้าหน้าเลยเห็นไหมตัวนี้เป็นไล่ฝ้าหลังสัญลักษณ์ อ่ะการใช้งานเห็นไหมครับเขาเขียนว่า use with เห็นไหมอากาศภายนอกให้ใช้ กับอากาศภายนอกเข้ามาเห็นไหมครับนี่ มันจะมีคันโยกแบบนี้สำหรับไล่ฝ้าธรรมดาเห็นไหมปุ่มโยก นะครับถ้าไม่เป็นกดแบบ Air Auto จะโยกได้แบบนี้ ทีนี้มาดูกันการใช้งานปุ๊บเราจะไล่ฝ้าด้านหน้า นะครับ นี่เลยกดแบบนี้ลมแอร์จะลงเท้า นะครับ เปิดแบบนี้เลย แล้วก็โยกปุ่มนี้ไป ด้านนี้นะครับเขาเขียนไว้นะครับ use with เห็นไหมครับใช้งานกับปุ่มนี้ ด้านหลังกดเปิดปกติ นะครับ จะทำให้ฝ้าหายเร็วขึ้นเร่งแอร์ให้เย็นกว่าเดิม นะครับเร่งแอร์ให้สุดเลยก็ได้ แบบนี้เลยที่ครูตั๋งบอกหลังจากฝ้าหาย ปรับตัวนี้กลับมาปุ๊บ โยกตัวนี้กลับนะครับเป็นให้ลมออก เป็นลมแอร์ปกติแบบนี้แล้วก็ปิดตัวนี้ โอเคนะ เข้าใจไหมเอ่ยนะครับแอร์ยังเปิดปกตินะครับเปิดให้สุดด้วยนะครับแล้วเราค่อยปรับแอร์รถก็ได้ แต่เวลาเกิดฝ้าครูตั๋งแนะนำให้เปิดแอร์ให้เย็น นะครับเพราะอากาศในรถร้อนกว่าข้างนอกจะเกิดฝ้าภายในนะครับ ตัวนี้เห็นไหมมันปรับได้ โยกมาแล้วก็โยกปุ่มนี้ หรือว่าด้านล่างด้านหน้าอย่างเดียวกดตัวนี้เลย นี่ลมจะไม่ลงเท้าตัวนี้ลมจะลงเท้าเราด้วย ตัวนี้จะไล่ฝ้าขึ้นหน้าอย่างเดียวเลยข้างหน้า ลมจะออกช่องนี้ ช่องนี้คือไล่กระจกข้าง นะครับเวลามันเป็นฝ้าด้านนี้ ช่องนี้นะครับนี่เอามือจับดูได้เลยลมจะออกมาขึ้นด้านบน แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเอามือจับดูเนี่ยจะรู้สึกว่าลมออกมาบางคนยังไม่รู้เลยสองช่องนี้มีไว้ทำอะไร นะครับช่องพวกนี้ นี่ไงครับมันเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราฝ้าหายเราปิด กลับเหมือนเดิม ปุ๊บ เราก็ปิดตัวนี้เข้า นะครับ โอเคนะเข้าใจนะอันนี้เป็นไล่ฝ้าหลังก็กดใช้ได้ปกติ โอเคใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยวิธีไล่ฝ้า ธรรมดาสำหรับรถ Toyota Revo นะครับหรือรถรุ่นไหนที่มีแบบนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ